บัญชีอ่ะมันเป็นเหมือนกับ เอ่อเหมือนเป็นภาษาเป็นพื้นฐานของธุรกิจอย่างเงี้ยครับถ้าเราเข้าใจบัญชีเราก็จะเข้าใจธุรกิจถ้าเกิดเรายังใช้วิธีการบริหารแบบเดิมเรายังใช้เอ่อ วิธีการจัดการแบบเดิมเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้เราแบบไม่ได้โตใช่ไหมครับก็คือ
อือฮึ
เราขาดระบบที่ดีขาดระบบการจัดการที่ดีขาดบัญชีที่ดีเนี่ยเราจะโตขึ้นมาได้ถึงระดับหนึ่งเท่านั้นแหละแล้วเราก็จะต้องมาวนกับการแก้ปัญหาในทุกๆวันอย่างเงี้ยครับผมมีโอกาสได้ไปเรียนวิชาหนึ่งตอนแรกอ่ะวิชามันชื่อ
ครับ
Service Science นะครับ เอ่อวิชานี้มันเกี่ยวกับพวกการเอาพวกข้อมูลด้านแบบ เอ่อเอาเอาทฤษฎีด้านแบบคณิตศาสตร์ด้านฟิสิกส์อะไรเงี้ยครับมาอธิบายพวกปรากฏการณ์ในในในภาคธุรกิจก็จะไปเจอว่าเอ้ยจริงๆแล้วการล้มละลายอะมันเป็น
ครับผม
domino effect คือพอมันมีธุรกิจหนึ่งล้มแล้วก็ธุรกิจที่บริษัทเนี้ยมี
อืม อา
transaction เกี่ยวข้องด้วยมันก็จะล้มล้มล้มตามตามกันไปอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะติดตามพวกเหมือน
อา
ผลประกอบการของธุรกิจได้ก่อนที่จะเกิดปัญหาหรือว่า ถ้าเห็นว่าปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วเราเหมือนถึงว่าภาค
ใช่ครับ
policy maker เนี่ยเข้าไปช่วย
อา
ก่อนที่มันจะล้มมันก็น่าจะช่วยป้องกันวิกฤตเศรษฐกิจได้
Music.